ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โหดสี่มหกรรมโกง โหดร้ายมีได้เพราะสู้ชีวิต จ๊ะเจอสี่มหกรรมโกง ตั้งแต่ขี้แมลงวัน หกพัน ยัน หกสิบ ล้าน อภิมหกรรมโกง ตั้งแต่ขี้แมลงวัน โหดร้ายมีได้เพราะสู้ชีวิต จ๊ะนงผณี เจอสี่มหกรรมโกง ตั้งแต่ หกพัน ยัน หกสิบ ล้าน เดินหน้าแก้ในสิ่งที่ผิดพลาด ตอนนี้ใครก็โกงเราไม่ได้อีก เพราะไม่เหลือแล้ว เพจ Poetry of Bit ออกมาโพสต์ถึงตำนานการถูกหลอก ถูกโกง ของลูกทุ่งดังจ๊ะอาสยาม หรือจ๊ะนงผณี ที่เรียกว่าแสนสาหัสมากๆ กับสี่มหกรรมการหลอกลวงว่ารวมมหกรรมจ๊ะอาสยามโดนโกง ตั้งแต่ หกพัน ยัน สี่สิบ ล้าน และ Forex ทรี ดี เรื่องที่หนึ่ง ขี้แมลงวันที่หายไป เรื่องที่สอง ไฮโซสาวกับ แอร์เมสปลอม เรื่องที่สาม ทำนมข้างละสิบล้าน เรื่องที่สี่ แฟนคลับชวนลงทุน โดยสรุปและเรียบเรียงจากอิจ๊ะแชนแนล สาม มีนาคม หกห้า แฉ สิบเอ็ด เมษายน หกห้า คุยแซบโชว์ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกห้า แฉ สิบสี่ กันยายน หกห้า เรียกว่าโกงกันตั้งแต่ขี้แมงวัน แค่เจอผ่านๆ ตอนแวะเข้าที่ปั๊มน้ำมัน ก็โดนโกงไป หกพัน บาทแล้ว ก่อนจะโดนไฮโซสาว หลอกขายกระเป๋าแบรนด์เนมปลอม ตามจับโป๊ะสุดท้ายไฮโซสาวคืนเงินให้ และกับมหกรรมการโกงคดีดัง Forex ทรี ดี จากเอเจนซี่ชักชวนไปทำนมที่เกาหลี สู่กระบวนการชักชวนลงทุนเล่นหุ้น ทุกอย่างดูน่าเชื่อถือ มีผู้หลักผู้ใหญ่และดาราเล่นกันเยอะ จากลง ห้าแสน บาท ก็ลงเพิ่มเรื่อยๆ จากช่วงแรกได้กำไรจริง จนยอดเงินลงทุนสูงถึง ยี่สิบ ล้าน สุดท้ายถึงรู้ว่าโดนโกง ตอนนี้คนที่มาชวนจ๊ะก็เข้าเรือนจำไปพร้อมพิงกี้แล้ว และอีกครั้งล่าสุดที่จ๊ะโดนอีกแล้ว แฟนคลับชวนลงทุน ครั้งนี้เสียหายประมาณ สี่สิบ ล้านเลย ช่วงโควิดไม่มีรายได้ เลยหันมาขายพระกับแจ็คธนพล คนร้ายที่มาในคราบแฟนคลับ ก็เริ่มชวนลงทุนเป็นธุรกิจที่มีการดีลกับหน่วยงานรัฐ มีการพาตำรวจระดับรองสารวัตรมาพบ ระยะแรกได้รับผลตอบแทนจริง ก่อนทั้งคู่หายตัวไป พบว่ามีเหยื่ออีกหลายคน เอกสารราชการไปตรวจสอบพบว่าเป็นเอกสารปลอม แต่ตำรวจที่มาเป็นตำรวจจริง โดยจ๊ะบอกว่าตอนนี้ทำงานใช้หนี้อยู่ เพราะเงินบางส่วนที่เอาไปลงทุน ก็ยืมมา งานนี้สาวจ๊ะเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ พลาดมาแล้วไม่เป็นไร เดินหน้าแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด รับผิดชอบในสิ่งที่ทำ ทำงานใช้หนี้วนไป ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ